สวัสดีครับทุกท่านยินดีนะครับ <coughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่าน <coughs> ยินดีที่สนใจ
แล้วก็ไปเจอกับหัวงู
ในเรื่องเดียวกันนะครับ บอก
มาหาน้อง
ในสิ่งที่ กำลังเห็นนี้บอกตามเป็นจริงนะครับเล่าจากประสบการณ์ที่ ประจักษ์ทางหูตาจมูกลิ้นกายและใจนะครับ <coughs> ฝั่งนี้คือไส้เดือนครับ ฝั่งนี้คือหนอนแมลงวันลาย เขาบอกว่าหนอนเนี่ยจะกินไวกว่าไส้เดือนอยู่ห้าเท่า จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล้วยครับกล้วยสุก นะครับ
ห่วงสาก
ป้ากินดาอันนี้ต้องเอาไปต้มไหมอ่ะ
ว่าเลย เอาต้มให้สุกค่ะก่อนจะกิน มันสุกก่อนถึงจะกินได้
อันนี้เอาให้ ไส้เดือนนะ
ไม่ต้มก็ดิบก็กินได้เหมือนกันแต่ ต้มให้สุก อร่อยจังเลยพี่มี พี่มีลองไหม
ไม่เอาอะไร
ลองสักคำไหม
คืออะไร
คือข้าวต้มน้องนี่ไง
พ่อ ดูคลายคลายคลาย
เพราะว่าหนอนกินไวกว่าไส้เดือนห้าเท่าแล้วแล้วให้ ให้ฝั่งหนอนนี่เยอะกว่าแล้วกัน เศษอาหาร ในครัวเรือน ประเภทผักและผลไม้พวก
หรือว่าที่อยู่
แป้งพวก อ่า โปรตีนหรือเนื้อสัตว์พวกอะไรพวกนี้ไข่ เวลาเราเอาให้หนอนเนี่ย ถ้าเราให้มาก กินไม่หมดมันจะเหม็นเน่านะครับ แล้วก็มันจะ <coughs> มีเชื้อโรค แต่ถ้าเราให้ในปริมาณที่ ไม่มาก มันกินแป๊บเดียวก็หมด มันเข้ามาลุมกินพอหมดปุ๊บกลิ่นก็จะไม่มี มันกินภายในหนึ่งถึงสองชั่วโมงหมดเนี่ยกลิ่นก็จะไม่มี พอกลิ่นไม่มี มันก็จะไม่เน่า ก็ไม่มีเชื้อโรค พอมันกินเสร็จปุ๊บมันถ่ายมันขี้ออกมาก็กลายเป็น <coughs> ขี้หนอนก็ ก็จะเป็นปุ๋ยอ่ากลายเป็นปุ๋ยในที่สุดนะครับนี่ในส่วนของไส้เดือนเนี่ยเราดู มันจะ กินคอมโพสต์หรือกิน กินปุ๋ยปุ๋ยหมัก กินขี้วัวกินปุ๋ยคอกกินอะไรนั้นเป็นหลัก คือกินที่มันเย็นๆอ่ะ กินที่กลิ่นไม่แรงรสไม่จัดเกินไปอะไรพวกนั้น แต่ถ้าเอาอาหารพวกนี้ให้มันกินมันก็กินเหมือนกันนะแต่มันกินน้อยกินช้ากินได้แต่น้อยยิ่งถ้าแข็งๆแล้วมันไม่ ไม่สามารถที่จะ กินได้ไวอ่ะมันดูด นะครับอย่างไอ้ตัวเนี้ย เวลาลงให้ให้หนอนเนี่ย แป๊บเดียวมันก็หมดนะครับ เพราะปริมาณมันมีค่อนข้างเยอะ นี่เป็นไร ดู กล้วยที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่มันเข้ามาเลยเนี่ยมันเข้ามากินเลยเพราะฉะนั้นหนอนมันกินไวกว่าไส้เดือนแน่นอนกินไวกว่าห้าเท่าเลย ดูสิเปิดดูนะ โอ้ดูเห็นไหม
มากันเป็นฝูงเลยอ่ะ
มากัน มากันเป็นทีมเลยเนี่ยอันนี้นี่เกือบหมดแล้วเนี่ย เกือบหมดแล้วเนี่ยนี่เห็นไหม
โอ้โหเป็นฝูงแล้วเนี่ย
เกือบหมดแล้ว อืม
อืมก็ สำหรับคลิปนี้
นี่ นี่ดูเห็นไหม นี่เห็นไหม
หนอนมากันเยอะเลยครับ
นี่ นี่เห็นไหม
โอ้โห
นู่น
เยอะมาก อยากรู้จังเลยว่าทำไม
หนอนมันจะกินไวกว่า
เนี่ย ว้ายว้าย
เอาปิดไว้ให้มันกินให้มันกินกัน มันจะกินไส้เดือนมันจะกินคอมโพสกินปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะ ที่มันเป็นปุ๋ยอยู่แล้วอะ แต่ ถ้าเป็นหนอนเนี่ยมันไม่ไม่นี่แหละ มันกินเลยมันกินสดๆเลย
สำหรับวันนี้นะครับก็ยังไม่หมดอีกครับยังมีอีกเยอะเลยหนอนแมลงวันลายเนี่ย หรือว่าแมงวันบ้านเนี่ย แปลว่าแมงวันบ้านไม่ดีหนอนแมลงวันลายดี ถ้าเกิดแมงวันบ้านมาไข่ แมงวันบ้านชอบกินของสกปรก
อ่ะ คนคนกับหนอนอันไหนกินไวกัน
ฮะ
คนกับหนอน
อ้าวหนอนก็มากันเป็นทีมก็ต้องกิน
ไม่ คนกินแข่งหนอนได้ไหม คนลองกัดดูสิ แข่งแข่งกันหนอนเร็ว
เอ
อันไหน่ไวกว่ากันเร็วคนคนคนกัดเลย
อ อันนี้
โอ้โหห้าเท่า แล้วคนกินไวกว่าหนอนกี่เท่าครับ
เข้าครับ
หกเท่าโอ้โห คนกินไวกว่าหนอนหกเท่านะครับ
แต่ส่วนน้องผมนะครับ หนอน น้องผมกินช้าห้าเท่าครับ
ครับโอ้โหครับน้องผมกินห้าเท่าครับ
เพราะว่าน้องเขาไม่ชอบ ข้าวใหญ่โตไง
ครับ นี่ขนาดคนคนกำลังกินแข่งกันหนอนนะ ดูดิอันไหนจะหมดกว่ากันถ้าคนกินหมดปุ๊บเดี๋ยวเราไปเปิดดูว่าหนอนยังเหลืออยู่ไหมถ้าหนอนยังเหลืออยู่แสดงว่าคนชนะหนอน แพ้ ขนาดหนอนมีเป็นหมื่นๆตัวยังกินสู้คนคนเดียวไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ทำได้ไงเนี่ย ทำไมคนคนนี้ถึงกินไวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวแค่นี้
อืมไวมากเลยอ่ะไวกว่าหนอนอ่ะ เจ๋งมากเลยอ่ะ โอ้ดูสิคนกัดคำใหญ่ใช่คนกัดคำใหญ่หนอนหนอนคำเล็ก
ไม่ดู
อืมใช่คนกัดคำใหญ่กว่า
หนอนมันดู
แล้วคนมีฟันด้วยไหนได้ดูฟันคนหน่อย เออคนมีฟันด้วยหนอนไม่มีฟันใช่แล้ว หนอนไม่มีฟันหนอนต้องดูดเอา โอ้โหดูโอ้ยคนหมดแล้วครับคนหมดแล้ว คนกินหมดแล้วครับ ผลปรากฏว่าคนกินไวกว่าหนอนนะครับ อืม ตอนแรกเราคิดว่าหนอนเป็นจอมเขมือบ ที่แท้จอมเขมือบที่แท้จริงคือ คนนี่แหละครับโอเคคนคือจอมเขมือบ เอาเปิดดูสิ อุ้ยเกือบหมดแล้วอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเดี๋ยวให้มันกินต่อ กินต่อนะให้เวลามันหน่อย
ทำไมถึงคนชนะเนี่ย
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกันอืม ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เรามาดูผลงาน ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ฝั่งของ ฝั่งของไส้เดือนนะ ก็ยังเหมือนเดิมนะกล้วยยังอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ไส้เดือนก็มาอยู่ใต้อาหารนิดหน่อยคือมันไม่ค่อยสนใจอะเพราะว่ามันไม่ใช่คอมโพสต์มันเป็นอาหารสด มันก็ช้า มันไม่หวือหวาแต่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเรามาดูอะ ตัวหนอน หมดเลยครับเนี่ย
แต่ขอคนหมดก่อน
เนี่ยหมดเลย เห็นไหมหนึ่งชั่วโมงผ่านไป อย่างนี้เลย อ่านี่ เกือบหมดเลยเหลือนิดนิดนึง ยุบยับเลยนี่เห็นไหม นี่ นั้นมันกินไวชัดเจนกินไวกว่าไส้เดือนห้าเท่า
อ๋อนึกว่าไส้เดือนกินไวกับหนอนห้าเท่า
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปกินเกลี้ยงเลยนี่เห็นไหมกินหมดเลยครับ
เดี๋ยวไปสองชั่วโมง
โอเคครับ ก็ <coughs> มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเราใส่อาหารหรือขยะอาหารไปให้หนอนในปริมาณที่เหมาะสม มันก็จะกินหมดในระยะเวลาอันสั้น ก็จะทำให้ไม่มีกลิ่น นั้นเราก็ควบคุมปริมาณมันให้พอดี นะเลี้ยงหนอนไว้ ประมาณไหนใส่อาหารได้ประมาณไหน แล้วเรามีขยะอาหารมากน้อยเท่าไหร่ก็คำนวณให้ดีๆเพราะฉะนั้นการย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทางก็สามารถกำจัดได้ในทุกๆวัน เพราะมันกินหมดเลยนะครับ ส่วนไส้เดือนนั้นหลังจากที่มันกินแล้วเป็นซากเป็นเศษอะไรพวกนี้ มันก็กลายเป็นคอมโพสต์หรือกลายเป็น ซากที่มันเย็นแล้วก็ค่อยไปให้ไส้เดือนอีกทีหนึ่งไส้เดือนมันกินช้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ